ห่างหายกันไปนานเลยนะครับท่านผู้ชมกับการรีวิวหนังสือการ์ตูนเนี่ยนี่ก็เดินทางกันมาถึงภาคสามแล้วนะครับรู้ไหมทำไมผมถึงหายไปนาน ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกจริงๆผมทำถึงโอ้โหภาคหกแล้วนะ มามามา เริ่มแรกคือแบบ ความเดิมตอนที่แล้วไม่รู้ว่าจะวาดเพื่ออะไรนี่นี่มีหุ่นยนต์คอปเตอร์ที่กำลังสร้างอยู่ นะ และครับเออ อันนี้คือเลขสามตรงนี้เนาะ เลขดึกต้องอ่านเลขดึกก่อนนายทำอะไรอ่ะ อืมเขาก็ตอบ เจ๊กก็ตอบว่า สร้างหุ่นยนต์เนาะ แล้ว เจนตู่ก็ตอบว่าอ๋อ อ๋อ แล้วผมจะเพิ่มเพื่ออะไร ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรไอ้พวกนี้สร้างหุ่นยนต์ เนี่ยไอ้พวกนี้สร้างหุ่นยนต์ มาดูหน้านี้กัน เสียงเพลงรบกวน <laughs> ไม่มันมันต้องตีดีอ่ะเดี๋ยว หนึ่งท่านทำเออท่านครับเรามีแขนใหม่ แล้วไอ้เจ๊ก็บอกว่าเหรอ แล้วจากนั้น นั้น นั้นตัวนี้ก็บอกว่านี่ไง แล้วเจ๊ก็อ๋อทำไมผมวาดทุเรศที เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างนี้มีอะไรไหม แล้วมันก็โดนไอ้ลูกน้องตัดแขนนะแล้วมันก็บอกว่าโอ๊ย อ่ะ สปอยเพื่ออะไร แล้วมันก็โดนใส่แขนใหม่นะเลยมันก็บอกว้าวแขนใหม่แล้วเจตัวก็บอกว่าอยากได้จังเลยอ่ะ ไอ้เขาไม่จังเลยนี่นะนี่ผมเจอไปเอง ทางด้านหุ่นยนต์มาสร้างเสียตอนไหน เออไอตัวนี้จำได้ว่ามันเป็นบอสของช่วงนั้นเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย มา อ่าหุ่นยนต์คอปเตอร์ก็บอกว่าถ้าไม้ตายระเบิดพลังมาเลย ตู้กลายเป็นโกโก้ขัน เออเดี๋ยวลายเซ็นผมรีหมด อันนี้คือประกาศข่าวเขาบอกว่า ประกาศข่าวครับหุ่นยนต์คอปเตอร์ตายแล้วครับข่าวดังด้วยนะประเด็นเนี่ย จบแล้วจบแล้วเพื่อเยี่ยมเลยเพื่อนเห็นเป็นชูนกันนี่ลายเซ็นผมนะแต่ปัจจุบันนี่ผมเปลี่ยนแล้ว อ่านี่ก็จบแล้วนะ นี่แถมให้เลยแถมให้เลยท่านผู้ชม ดูจบเร็วไป เดี๋ยวหาก่อนนะ น่าอยู่ข้างล่างนี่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  มา แถมให้เลยตอนพิเศษ อี พี หนึ่งไหมล่ะ ตอนพิเศษ อี พี หนึ่งกองทัพมนุษย์สู้กับไททันตอน skill ใหม่ สนุกมากเลยสนุกมากเลยมันไป โอ้ เขียนนะ ประกาศข่าวครับมีอุกกาบาตลูกหนึ่งชนใส่โลกแล้วทำให้รังสีอุกกาบาต กระเด็นใส่ตัวทุกคนโดยที่ไม่รู้ตัวทุกคนจะได้ skill กันทุกคนครับ ข่าวดังอีกแล้ว ผมก็ได้ skill ปีก ข้างล่างนี่เนาะมันทับซากอะไรวะ เฮ้ยมดแมนเรื่องเก่าที่ผมสร้าง ปัจจุบันหนังสือเรื่องมดแมนหายไปแล้ว มดแมนปัจจุบันภาคล่าสุดมันก็ไม่กลับมาแล้ว มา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 ต่อต่อต่อโอ้ เอ่อนายเป็นใครอ่ะมดแมนก็ตอบว่าฉัน คือมดแมนทำไมผมไม่เขียนว่าฉันชื่อมดแมน นี่ต่อมาก็พวกนายอยากรู้ skill ของฉันไหม แล้วเจตุก็ตอบว่าอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจตุมถือมดแมนนะ ทำไมผมต้องชื่อว่ามดแมนด้วย บอยไม่ผมขี้เกียจเขียนนะ นี่ไง skill ปามีด ทำไมผมไม่เขียนว่าวางไว้แบบนั้นเนี่ย จะจบแล้วเหลืออีกหนึ่งตอนจริงๆมันก็ไม่จบจริงหรอกผมมีแผนจะทำต่ออะ ภาคหกแล้วอันนี้ภาคหนึ่งอยู่เลย กดเยี่ยมเพื่อ ไหนข้างหลังมีอะไรบ้าง ผมเขียนว่าเบื่อแล้วไอ้นี่ไอ้เจ๊กล่าง ล่างโหดสุด อ่ะอ่ะอ่ะแค่นี้ละทุกคน bye bye เงี้ยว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  ช้าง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 เราเคยเห็นช้างเปล่ายังมันโตโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่างว่างแต่ผมจะร้องเพื่ออะไรเนี่ยผมเขียนไปเพื่อจบหน้าทุกคน.